สวัสดีครับทุกคน ผมมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ทุกคนฟัง ในวันที่ ยี่สิบ ผมเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อไปงานแต่งของเพื่อนสนิทนะครับ ผมได้เจอกับคุณตาท่านนี้ คุณตาท่านนี้มีชื่อว่าคุณตาบุญมี พอคุณตาขึ้นมาบนรถ สิ่งหนึ่งที่พนักงานทำกับคุณตาก็คือไล่ให้คุณตาไปนั่งกับพื้น แต่ดีที่มีพี่ทหารนะครับเสียสละแทน คุณตาดูหิวมาก ช่วงเวลาที่รถจอดพักนะครับ ผมก็ลงไปซื้อลูกชิ้นมาให้คุณตากินไปพลางๆก่อน สิ่งที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ก็คือ ผมถามคุณตาบุญมีว่าคุณตาบุญมีขึ้นมากรุงเทพทำไมครับ คุณตาบุญมีบอกว่าคุณตาคิดถึงลูก คุณตามีลูกทั้งหมดห้าคนมาอยู่กรุงเทพหมด แต่ไม่เคยมีปีไหนเลยที่
ครับ
ลูกทั้งห้าคนจะกลับบ้าน
แล้วลูกชายคุณลุงเขาไปไหนครับ
เทพ
อยู่กรุงเทพเหรอครับ แล้วเขาได้กลับบ้านไหมครับ
เขาไม่กลับบ้านสักทีบ้านเขาอยู่โน่นแล้ว มีลูกมีเมียอยู่โน่นแล้ว
ตอนนี้คุณตาบุญมีป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
สักทีเลยที่มา มันจะทิ้งพ่อมันแล้วแหละ บอกลุงตรงอย่างนี้ตำรวจจะ อาการ
แกพูดไปแกก็ร้องไห้ไป น่าสงสารมากๆเลยครับ
คงไม่ทิ้งหรอกครับต้องลองต้องลองติดต่อดูครับ
ก็
คือเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปหาลูกชายใช่ไหมครับ
ให้ลูกชาย
แต่ว่าติดต่อเขาไม่ได้
ตอบไม่ได้
ลองพอจะมีเบอร์ไหมครับเดี๋ยวผมติดต่อให้
คุณตาบุญมีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านเพียงแค่ร้อยเดียว ผมโทรหาลูกของคุณตาบุญมีทั้งห้าคน พอบอกว่าคุณพ่อป่วย ให้มาหาพ่อหน่อยเขาตัดสายทุกคนเลย
คุณลุงจะกินอะไรครับ จะกินอะไรไหมครับ
ผมไม่คิดว่าผมจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตัวเอง สงสารคุณตามากๆเลยครับ